สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะพญานกทึกทือนะครับ นี่นะครับผม รายละเอียดนะครับสวยงามมากนะครับผม เป็นงานแกะสลักจากไม้นะครับ เป็นไม้พยูงนะครับ สีก็จะแตกต่างกันไปนะครับ มีสีแดง สีส้ม ลายลาย แล้วก็ออกแดงดำนี่นะครับ เจาะฝังตะกรุดนะครับผมพญานกทึกทือนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม